Ooh, ooh, you get to be someone.
เอ้าก็ใน stream มันไม่เป็นแต่
ถ้าเกมนี้แพ้ต่อไปเรียกกูไม่ต้องมีคำว่าพี่นำหน้าเลย
ได้ไอ้มาร์คเดี๋ยวกูโยนละ
ไอ้เหี้ยมา
เฮ้ยเดี๋ยวยังไม่เล่นเนี่ยยังไม่เล่นยังไม่แพ้เลย
ลงเลยพี่
ให้กูชนะกันในเกมเนี้ย Butcher ที่กู
พี่ไม่อยากไม่อยากไปกับพี่ดีอ่ะมินไป ตามพี่ดีตรงกลางได้ไหม
ไม่ต้องอยู่ของมึงไป
ปืน Butcher ว่ะปืนอุ้ย Butcher โดนแล้วว่ะปืน
มาไม่ให้เท่เอ็กสาวพี่มาร์ท
Ten seconds remaining.
เอาเลยพี่
ไอ้แม่มันยังไม่เจอนี่ว่ะ
ไปเถอะพี่
มาก็ได้มาเลย
Five seconds remaining.
ตัวง่ายๆเล่นง่ายๆเล่นมา
พี่ไม่เล่นมาร์ทโชว์พี่ดีวะแอคที่มาพอแล้วเรียก
เออ
มา
ร้องมาร์ท
เออว่ะแอคกูไม่ได้กดแอคกันว่ะเอ้ยมาโดนแย่งไอ้สัตว์อ้าวเรียบร้อย
นี่เนี่ยมาเลยมาเลยเนี่ย ถึงเวลาแล้วมาร์ท
เซฟเซฟเออเซฟเซฟมาแล้วเฮีย
ถึงเวลาของมาร์ท
<laughs> เอาเนี่ยเดี๋ยวมึงเจอเซฟต่อ
ไอ้ที่มันเนิร์ฟไปแล้วมันยังจะเล่นอีกเหรอครับ
ไอพี่
ไม่มี nerf สำหรับกูมัน nerf แค่ตัวละครไม่ได้ nerf คนเว้ย
เกิดมาฮีโร่มันเอา
โอ้ยของมึง
Your turn to
จัดเลยพี่
คือเนิร์ฟหนักเลยสัส
ผมต้องเอาจริงเหรอวะ ไหวพี่เชื่อผม มันไปเท่าไหร่พี่มันไม่ได้เสมอ ขึ้นไปขึ้นไปดันดันขึ้นไปมันเป็นแค่มัฟฟิ่งอ่อนๆมาถ้าไม่มีใครมามารอเก็บคนนะเนี่ยมามารอเก็บบนกูจะกลับแล้ว
The battle begins.
บล็อกคลิปใช่ไหม
โอเชคเกอร์มิดว่ะยัดแน่
โคตรโหดพี่ดี
เรียบร้อยงั้นเอิร์ธก็โดนตบเลย
ไอ้มัดมามังนี่ว่ามา
มันโดนกูเองกับพวกเนี้ย จะให้มันดึงกูพอ
มันตีโคตรไกลเลยพี่อีสัตว์
เล่นฝั่งซ้ายไว้มัดเดี๋ยวโดนแม่งหูไอ้สัส ชนะได้เหี้ย
เออดูดู ดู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 
ปืนมึงเอ๋อหรือเปล่าเนี่ย
ไป ไหนหยุดพูดในโอ่งสักที
ใครเมนมาพี่
มาไปแล้วพี่
I'm under attack.
แต่เล่นกับพี่มาร์ทมันพูดดีๆไม่ได้ จริง
I take wing. Null talisman.
โอ้ย
Path of destruction.
ไม่ได้คลิปเลยนี่
Yes.
โอ้โหไอ้เหี้ย เอส เอฟ ใต้ป้อมลาดโคตรยากอะป้อมแม่งแรง
Last warning.
จะฮุบกูละ
ไม่เอานะพี่หกนี่แค่
โอ้โหเจ็ดแม่
มา
ไม่ตีแบบอย่างกับฟิชเชอร์อะเมื่อกี้
In flight, darkness advances.
โหมันโดนตีมาพี่หก
Ill omens. On dark wings.
คิดบ้างไว้มา
Yes. A feeble mind. Auspices.
ชนะตัวนี้ให้ได้นะมึงสัตว์
In flight.
ได้อยู่แล้วตัวเนี้ย
สวย
I'm under attack.
ปล่อยมันยืนเน่าอย่างนั้นแหละเฮียกูเชื่อ
เฮ้ยโอ้โหโจ๊กเกอร์ทำไทยกูมันตำแหน่ง มันมีอีวะ
สี่
เห็นแม่โยกไอ้เฮียมาอยู่ฝั่งนี้แล้วดิ
I bring dark tidings. I'm not ready.
ทำมันนี้
In flight.
แปลก่อนดิแปลก่อน ออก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 
พอมัน
ขอแล้วขอแล้วเล่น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 
โดนตันใจตาย
เออ
From the world on the rim.
เป็นไรไหม
ไอไอเขาบอกมาดิอยู่ตรงนี้ไอเซเกอร์อยู่นี่ดวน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 
Advances.
โอ้ยเฮียมึงเอาหนีกูไม่งั้นมันตายแล้ว
Yes.
เฮ้ยมึงยกมันหนีกูมัน
Under attack.
ไอ้เหี้ยกูจะรู้ไหมล่ะว่ามึงมาทันกูว่าให้มันหากูไป
ออกออกออก
ทัน
Yes.
มันบวกกูไม่บวกไอ้สัส
ไปแล้วไปแล้ว
Invisibility. I take wing.
เอามันเอามันออกดิ สวย
I was the harbinger.
ฆ่าได้นะไอ้เออเจเนี่ยโอ้โหปะ
มามามา
เล่นไปเลยบูเชอร์ไม่ไปหรอกไอ้เหี้ยเฝ้าอยู่เนี่ย
ไม่ต้อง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 มันมีข้างหลัง
มันไปกลางกลางแล้ว
บอกว่าอย่ามึงก็ดันกูลังจัง มีช็อตไหมช็อตช็อตช็อตลัดช็อตลัดช็อตลัด
นี่นี่ ได้ได้ได้ตายตาย
มันแกโก้
ไหมพี่นี่ได้
มันจะดูรุน
มันจะเริ่มไหวไหมอุ้ยวอด
เอาดิเอาดิ อย่ารอเอาทีอย่ารอ ล็อก แบตเตอรี่ หลบไปหลบไปพลิกหน่อยพลิกหน่อยพลิกหน่อย เดี๋ยวเคพี่
จุก
อุ้ย
มาร์ค solo queue ล็อก
จุกพี่
อุ้ย
ซี่เย็นได้เหลือเชื่อ
จุกจุกจุก
อุ้ยเฮีย solo queue
ให้กูเปิดไอ้นี่ก่อนป่ะเนี่ยหลุดมาตัวนะ
ไม่นี่ไหม
เอาเอาพี่พี่พี่ยั่วมันมอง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 หน้ามันใจเย็นใจเย็นเอ้ยกูเชื่อเห็นพี่มาร์คถอยพี่มาร์คถอยกูเชื่อเห็นไอ้ลูกมานี่
ฮะ
อินโวอินโวไปแล้วนะ
รอยกไอ้เจ๊กนะยกไอ้เจ๊ก ยกหลบพุกอะ
ข้างหลังไปตัว ม็อกไปม็อกไป
ถอยเลยถอยเลยถอยเลยพี่ถอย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 ไอ้ยกดันดันบ้างยกดันบ้าง
ด้านล่างด้านล่างอยู่
มึงมึงมึงไปเก็บคลิปด้านขวาได้นะถ้ามึงดันไป
โอ้ยพี่
เอามาดิพี่มัดเอามาดิมันไม่มีอะไรเลย
ได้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 มา อันเดี๋ยวแว่น
ได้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  แม่ง ต่อมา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 ไม่เห็นมึงแล้วมันไม่เห็นมึงแล้วแบตเตอรี่แบตเตอรี่ล็อกอะไรก็ได้
รอบิงอีกที เอาป่ะป่ะกู
พอ
ไม่ได้
กูบิง
กูดาว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เหลือเหลือสองคนเหลือสองคน
ซัดได้
ไม่แต่งโอ้
เอาป่ะป่ะกูซัดได้ตรงเนี้ยแว่น
ตัวปลอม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 
มาใจเย็นใจเย็น
เออพี่ไม้เขาก็บอกอยู่ว่าตัวปลอมไม่เชื่อหรอวะ
คีฟเอาคีฟไม่ได้จะฆ่าคนจะเอาคีฟ
โอเคโอเค
Radiant structures are fortified.
อยู่นี่
ไม่มีทูเข้าก่อนไหมหรือว่าเอานี่
เนี่ยเดี๋ยว
เอาเลยวิ่งแล้ววิ่งแล้วงูแล้ว
Your bottom tower is under attack.
วับเลย
ไม่หรอไม่หรอ
วับวับ
พี่ไม้มีวาปะ
พี่มาร์ควับ
วาบแล้ววาบแล้ววาบแล้วกูไว้กูไว้เดี๋ยวกูไปคอ
วาปไป
Your bottom tower has fallen.
หัวแตก
ได้ได้ได้พี่ผมละ
ทูคีไป
ได้มันหกคีบ
ไม่เป็นไรกูส
มันจะนี่
เฮ้ยเฮ้ย
โมกแตกละ
สโมกแตก
โอ้ยแม่
เฮ้ยแล้วโอ้โห มาดิมาดิ
บิงหนีอีก
รีบขึ้นมารีบขึ้นมามาเอาอะไรแล้วรีบรีบขึ้นมา ลองลองไอ้เชคเกอร์
เอาดิยกยกขึ้นมายกขึ้นมา
ไอ้เชคเกอร์นะกูถอยก่อน พี่มาร์คยิงไปต่อดิ
มีคอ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 
ไปดิ
เดี๋ยวดิเมื่อกี้สี่กูดาวโอ้ย
อุ้ยโอ้โหไม่ถึง
โดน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 บล็อกบล็อก
ไปแบ็คหนึ่งไปแบ็คหนึ่ง
ไปเนี่ยไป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 แม่งมา
อยู่นี่ไอ้เชคเกอร์อยู่นี่ต่อมาต่อมาห่างๆก่อนห่างๆก่อนไอ้เชคเกอร์มองอยู่
แว่นเฟลแล้ว
อย่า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 ถอยผ่านเตี้ยผ่านสวนเตี้ยผ่านสวนเตี้ยผ่านสวน
เล่นไหมเล่นไหม
ต้องเล่นพี่ต้องเล่นต้องเล่น
กูจะสวนให้ มามา มารอสวนสองตัวหลัง
พอเลยพี่
โอ้โห เอาเอาได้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 
โอ้
ได้ได้หมดได้หมดได้หมด
แม่งเออคลิปมันคลิปตายสัตว์มันกูเผาหัวไปแล้วเย็ดแม่ หมดมานานแล้ว
เฮ้ยเอาสมมติตรงนี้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 
ล่างล่างได้ล่างได้ล่างสโมกมีบ้างมีสโมกมีบ้าง
เอาได้พี่เข้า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 เห็นแล้วเช็คเกอร์ทางขวา
โอ้ยไม่ไม่ถึงไอ้เหี้ยไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
ไป
ขอพี่จ้าขอพี่จ้า
วิชั่นตอน นี้
Your top tower is under attack.
ก่อนแล้วกัน เอาให้ตายไปดิแม่
เล่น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  เอาไว้เอาม็อบปิ้งเอาเอาม็อบปิ้งเอาม็อบปิ้งไม่ต้องสนใจตัวอื่นเอาม็อบปิ้ง
มามากูโตแล้วโตแล้ว
Tower has fallen.
พี่มัดคอ
มาแว่นต้องเล่นแล้วแว่น
เจ็บแม่มันเห็นนะนี่พี่
มันเห็นแล้วแว่นมันเห็นแว่น
ไม่ไม่ไม่พี่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ว้าบอกนะพี่มัด
เหมือนเดิมเหมือนเหมือนเดิมเหมือนเดิม
ไม่เก็บเก็บไม่มีวาร์ปอีกกูไปแล้ว
Fallen to the Radiant.
วิ่งออกเลยวิ่งออกเลย เฮ้ยยังไม่เคลียร์ว่ะยังไม่เคลียร์ว่ะมันมีว่ะ
อุ้ย
คอคอคอเป็นแมวเป็นแมวเป็นแมวมาดิมาดิไอ้ยกมามา
แม่ ไม่มีแล้ว
โอ้โห
กดหน้ากดหน้า
โอ้ยแม่มีวาดไหนวะไปต้องเต็มที่นี่ดิ
นี่เมื่อกี้ผมตายไงไม่ได้เคลียร์หวัดเลย
วางจัด
ผมอยู่ซับห้ากับซับหกตาย
เฮ้ย
กูแบกอยู่แท้ๆ
ตัวมาขอตาย
กูไล่คอแบกอยู่แท้ๆกล้า
ตาย ซับหกเนี่ย
เอาม็อบนะ
ได้พี่ได้ได้ได้
เดี๋ยวมินสโมกให้ก่อนไหมมินมีใบ
พี่มัด
โอ้
เล่นได้เล่นได้วิชั่นเลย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 ถ้ามันแก้ข้ามันไอ้หยกระวังโดนคอนเน็กหยก
เออเออมัน
เอาต่อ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 เอาจะเกิดเข้าหมดแล้ว ได้ได้
โอ้มานากูไปไหนหมดวะไอ้เหี้ย
ไอ้นี่บิงแล้วพี่ไม่ต้องกลัว มันใช้เอ็กโคกับคาตาลิซึมกับมึงเลยเหรอวะเมื่อกี้
ไอ้ซับตัวเดียวไอ้เหี้ย
ไม่มันใช้เอ็กโคไหม
มาด้วยสัตว์ หนึ่ง
โคแล้วไม่โคแล้ว
ไอ้ครบไปยัง
โคแล้ว
ต้องรอคอมาสอง ตีไป
รอซับหกกับซับเจ็ดเนี่ยซับหกโดนแล้วซับเจ็ดเข้าดิ ตัวไอ้ซับเจ็ด บี เค บี
ไอ้นี่ก่อน
ไป
ถอยเลยพี่ถอยถอยไอ้เช็คเกอร์คอนเน็กแล้วถอยก่อนถอยก่อนสิบวิ
ไม่มีมะนาวใครมีมะนาววะ
ไปมึงแปลมึงแปลไปดิทันทีทันทีไอ้เหี้ย
โอ้โหพี่
กูต้องทำอะไรกับมึงเมื่อกี้นะที่มึงติดเองอ่ะ
เยี่ยม มึงเอ๋อ
Enemy's top tower has fallen.
มึงเอ๋อ
อย่าอย่าวิ่งทันนะ
มึงเอ๋อไอ้ปืนมึงเอ๋อ
ถอยเลยถอยเลยมันมันวิชั่นถอยเลยถอยเลย
ไม่ตีแล้วตีแล้ว
ตีไปแล้วตีไปแล้ว
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาออกมาก่อนออกมาก่อนวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วพี่ ปล่อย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  พี่มัดยืนยืนค้ำบนนี้ไอไอหยกมาหยกมามันมันมันงัดแน่มันงัดแน่ยืนค้ำบนนี้พี่มัดอย่าปั๊มอย่าปั๊ม
เออ
อย่าปั๊มอย่าปั๊ม
ผมไม่มีมานาเด้อ
เออยืนเถอะไหว
แต่ผมกด Berserk ยิงได้
มามาตามมาพี่มาตามมา
Yes.
ผมไปด้วยไหม
Your bottom tower is under attack.
มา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 
ไอ้นี่อะ
แต่นี่ฟาร์มฟาร์มนี้ใช่นี่ฟาร์มนี้พี่
Darkness advances.
โดดโดดไป
โอ้ยไปโอ้ยัดแม่ยัดหมายแล้ว
ไอ แล้วมึงวิ่งกับเฮียอะไรมึงคอว่าวเลย
Tower is under attack.
สัตว์ โอ้
ช่วยกู
ถอยยกถอยยก โอ้เหี้ยชีวิต
I take
ถอยเลยถอยถอยถอย
เหี้ยซับหกไอ้สัส
ถอยถอยถอยอันติเลยยก
บิงปิดอะไรวะเมื่อกี้บิงเป็นเหี้ยอะไรวะ
ได้อยู่เพราะบ๊อบปิ้งแบ็คกิ้งแล้วสมองดิสมองดิซื้อมาซื้อมาซื้อมา ออกมาท้ายออกซ้ายมาออกซ้ายมาออกซ้ายมา
ไม่เอาคืนนะพี่
ไอ้เหี้ยที่ว่าฮุบมั่วกูบอกสมองก่อน เอามึงเล่นเลย
นี่ผมได้อยู่เลย
อะไรพี่ดีไหนมั่วอะไรไม่เห็นมั่วเลย
Stones are precious enough to collect.
โอ้โหไม่ใช่โง่นี่ มันไม่รู้ล่ะ
เอาเงี้ย
The enemy's middle
โอ้ย
กูไม่รู้ว่าใครแต่กูรู้
โอ้ปัญญาไอ้
พี่อยู่
มึงนี่มึงนี่เออมากจริงๆ
ออฟเรียออฟ
แล้วมาบังทำไม
ลบลบ
เรีย
ก็รู้ว่ามินจะต้องรู้
กูโชว์ไว้ก่อนกูโชว์ไอ้นี่อยู่
ปุ๊บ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 
อุ้ย
แล้วอย่างที่คุกดิ
ตาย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 ตัว
พุ่งไปแล้ว
สรุปด้านล่าง
อุ้ยเก็บได้เข้มจัดมาร์ทตอนนี้
ห้า
เฮียจิตสัมผัสไอ้สัส
แล้วอย่างมึงไป
I bring bad news.
นี่กูฟังแม่งฝีมือพัฒนามากกว่าคนแถวนี้ป่ะ
มินรอกดกับพี่ดีอยู่
อะไร
ไม่กูหมายถึงไอโยกไอ้ตาจะอะไรพี่มาร์ทนะ
โอ้
ไอโยกเก็บเลยโยกเก็บเลย
พี่เก็บ อ๋อ
เก็บเก็บ
Roshan has fallen to the Radiant.
บิงสิบวิ
ยกมึงอย่าฮุกก่อนดิ
โอ้ยพี่ดีโอ้
มั่วโอ้โห สมอง ไอ้นี่
ได้แล้วมันใช่มันใช่ไปจริงแล้ว
ม็อบ แม่งดันออก อืม
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยม็อบโดนเฟียแบบไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย
จริงไม่มีอะไรเลย
แบ็คกิ้งสองสามคนนะม็อบม็อบม็อบบายนะ เต็มที่เต็มที่
รอเดี๋ยวกูคอ
เต็มที่ โอ้โห พอมันพอมัน
พี่มาร์ทใจเย็นพี่มาร์ท
แบ็คกิ้งแล้ว
พอไม่เอาได้มึงดีดมันออกอ่ะ
ไอ้เฟกเกอร์ยังอยู่ไอ้เฟกเกอร์ยังอยู่ไอ้เฟกเกอร์ยังอยู่
เอ็กโคยังพี่ดีเอ็กโคยัง
เยี่ยกูโดดไปมึงดีดออกพอดี
พี่ดีมันเอ็กโคยังพี่
Your top tower is under attack.
รอป้อมนี้แว่นมึงตีป้อมนี้ที่ก่อน
ยัง พี่แป๊บใจเย็น
Dire's structures are fortified.
มึงอย่าไปกองรวมกันดิเหี้ยเออมันควาย
โอ้ย
Has fallen.
พี่หมาจ้าหาทำแวะมา
ไอ้หมาที่มึงได้อีกแล้ว
The enemy's bottom
เฮีย
has fallen. Your top tower is under attack.
สอง
หมดไอ้เหี้ย มาเลยปากดี
กลางได้นะพี่ดิ เกาะป้อม รถ
Enemy's bottom barrack
มาตักตักตักพูดอะไร
พี่มาร์ทพี่มาร์ทพี่มาร์ท
เฮ้ยมือตบปากเหรอ
has fallen.
เอ้ยทำอะไรอ่ะ
บิงอ่ะกดคอหลอกคอหลอก
ไม่หลบ
บิงหลบบิงหลบบิงหลบเนี่ยบิงหลบไปเลย
ป่วยอะไรอ่ะป่วยอะไรอ่ะ
อย่างผิวอ่ะผิวโชว์ผิวอ่ะ โชว์ผิวไปเลย
ปรับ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 
ไปเจอเกอร์มาร์ท
Dire
เจ็ดแม่กับ
เกาะป้อมลบยี่สิบ
structures are
โอ้โห
เกาะป้อม
fortified.
ไอ้สัส
ลบยี่สิบเกาะป้อมลบยี่สิบ
โอ้ยคอได้โหดมากพี่
แต่ได้บอกเขา
ไอ้เหี้ยขามัน
โอ้ย
มาเลย
ผมต้องนอนแล้วพี่เอาโคจิมา
มันบอกลักกี้ลักกี้
โอเคโอเคไปไป
เพื่อนทำเกมมาร์ททำไร
เออเดี๋ยวเป็นมึงมาใหม่
เพื่อนทำเกมมาร์ททำไรพี่
โอ้โหกูเดินกูเดินกับมึงทั้งเกมมึงถามกูทำอะไร
ไม่ใช่มีคนพิมพ์ มีคนพิมพ์ผมผมไม่ได้ว่าพี่พี่คอยังแบกเจ็ดแม่มึงไม่เห็น
โอ้โห เออ ไอ้เหี้ยกูเดินคอแบกกูเดินกับมึงทั้งเกมไอ้